จากเรื่องความรักเรามาที่เรื่องของวงการหนังกันบ้างดีกว่านะคะ กับหนังใหม่ของผู้อำนวยการสร้างคนสวยอย่างติ๊กกัญญารัตน์นะคะ ที่กำลังจะลงโรงฉายในช่วงวันหยุดสงกรานต์นี้ละจ้า
เริ่มต้น
ส่งหนังเรื่องไหนเข้าฉายก็ประสบความสำเร็จมีรางวัลการันตีทุกเรื่องเลยนะคะผู้อำนวยการสร้างคนสวยติ๊กกัญญารัตน์
Take Me Home สุขสันต์วันกลับบ้าน เพราะฉะนั้นเมื่อเขา และที่อยากให้ทุกคนได้รู้ว่า
เพราะตั้งแต่ประเดิมทำหนังเรื่องแรกตั้งวงก็ได้รับเลือกให้ร่วมฉายโชว์ในเทศกาลหนังนานาชาติเบอร์ลินเยอรมนี และเทศกาลหนังนานาชาติฮ่องกงด้วย ก่อนจะกลับมาคว้ารางวัลภาพยนตร์แห่งชาติ งานสุพรรณหงส์และรางวัลภาพยนตร์แห่งปีจาก NineEntertain Award ในปีเดียวกันค่ะ ส่วนเรื่องที่ 2 Snap แค่ได้คิดถึงก็ได้เข้าฉายในเทศกาลหนังนานาชาติโตเกียวประเทศญี่ปุ่น และก็เพิ่งจะได้รับรางวัลบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม บันทึกเสียงและผสมเสียงยอดเยี่ยม รวมทั้งกำกับศิลป์ยอดเยี่ยมจากเวทีสุพรรณหงส์ปีล่าสุดไปด้วยค่ะ และล่าสุดกับหนังผีสยองขวัญ Take Me Home สุขสันต์วันกลับบ้านที่ได้ก้องเกียรติโขมสิริมานั่งเก้าอี้ผู้กำกับ และได้พระเอกพันล้านมาริโอเมาเรอร์มารับบทหนุ่มความจำเสื่อม ประกบกับสาววิววรรณรสที่ประเดิมแสดงหนังเรื่องแรก งานนี้ผู้อำนวยการสร้างคนสวยจึงหวังว่าหนังจะถูกใจผู้ชมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ไม่แพ้ทั้งสองเรื่องที่ผ่านมาค่ะ
ทุกคน
ถามว่าเราคาดหวังไหม คนทำทุกคนคาดหวังหมด แต่ว่าขึ้นอยู่กับจังหวะและโอกาสว่าเฮ้ยแต่ละปีแต่ละช่วงนั้นมันมีหนังอะไรที่มาเข้าชิง หรือว่ามันมีหนังอะไรที่รู้สึกว่า มันดึงดูดความสนใจไปตรงนี้มันขึ้นอยู่กับจังหวะและโอกาส คือไม่ใช่ว่า เราทำเรื่องนี้ดีแล้วเรื่องหน้าไม่ดีมันไม่ใช่ทุกอย่างมันก็ต้องทำให้ดีเสมอไปงั้นก็คนดูด่าได้ การที่ได้น้องโอ้มาเล่นเนี่ยก็ถือเป็นความโชคดี แต่ว่าจริง ๆ แล้วเราขายงาน ติ๊กเอาความเป็นจริงของหนังที่เราได้มาก่อนว่า บท เรื่องนี้เป็นแบบนี้ควรจะเป็นใคร คือไม่ได้ว่าเฮ้ยจะต้องแบบว่าเอาตัวนี้มาตัวนี้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะยึดบทเป็นหลักค่ะ แต่ว่าเมื่อได้น้องมาก็เป็นสิ่งที่โชคดีสำหรับเรา
ส่วน Take Me Home สุขสันต์วันกลับบ้านจะประสบความสำเร็จอย่างที่สาวติ๊กตั้งใจไว้หรือเปล่า รอลุ้นกันวันเข้าฉายสงกรานต์นี้หลอนทั่วประเทศค่ะ